มิรันดาเป็นไม้พุ่มสูงออกดอกเป็นช่อ 2-5 ดอกต่อช่อนะคะ มีกลีบสีขาว คล้ายกับทิชชู่เลย ออกดอกตลอดปีดอกใหญ่ ใบมีสีเขียวเข้ม แล้วก็มีหนามตลอดทั้งกิ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทต่อต้น แล้วแต่ความใหญ่ของต้นนะคะ วิธีเลี้ยงก็คือรดน้ำวันละครั้ง แดดครึ่งวัน และเวลารดน้ำไม่ควรรดน้ำโดนตรงดอกเขานะคะ เพราะจะทำให้น้ำขังในดอกได้ ทำให้ดอกเน่าลามถึงกิ่งได้ค่ะ ข้อเสียของดอกมิรันดาสีขาวนี้มีน้อยมากเลยค่ะ มิรันดาตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ทนมากเลยค่ะ เพลี้ยไฟลายแดง ถามว่ามีไหม มีเป็นปกติค่ะ แต่เขาทนกว่ากุหลาบสีขาวสายพันธุ์อื่น เพราะส่วนมากกุหลาบสายพันธุ์สีขาวหรือสีเหลืองเนี่ย คือจะเจอโรคง่ายแล้วก็แมลงเข้าหาง่ายนะคะ แต่มิรันดาเนี่ยทนจริงๆค่ะ ออกดอกเก่งมาก หน้าดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆทิชชู่เลย เป็นฟูๆ ก็เนี่ยค่ะ ไส้เขาจะเป็นม้วนๆอยู่ข้างใน เป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย แนะนำเพื่อนๆนะคะ